วันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาเล่นทางด้านของตัว Basically Friday Night Funkin' นะครับผมนะโดยเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะมีแอนิเมชันมี map มีอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากทางด้านของตัว map Friday Night Funkin' อื่นๆกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าทางด้านของตัว map นี้เป็นยังไง ถ้าก่อนที่จะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์ให้คนละไลค์นะครับผมผมขอสัก หนึ่งร้อยไลค์นะครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปไปดูกันเลยครับผมอีก
ยังมีผู้ชม
เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณโอเคครับผมนะมาเข้าสู่กันใน map กันเลยนะครับผมนะซึ่ง map เนี่ยมันก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่าทำไมผมถึงกล้าพูดว่า map นี้เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากทางด้านของตัว map Friday Night Funkin' อื่นๆนะครับผมนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเพลงแรกกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองจากเพลงของกาเซโลกันก่อนเลยนะครับผมนะมา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้ขึ้นมา
เอ้ยมีชวนมีมีเลิก
นี่
nothing ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เลือก Nothing มาเลยเลือก Nothing เพราะว่าจะได้ไม่แย่งเลือกกัน
เฮ้ยมัน skip เวลา
มาใช่มันคือ skip เวลาดีกับไฟมีดีกับ Funky Friday
เคสเอนจินไหม
no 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 no
<laughs> เกือบกดเล่นละ
<laughs> เกือบแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเชี่ยโน้ตตกใจ
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูนะ
ใช้บาร์ลิทแมน ให้เชียกูดแต่ฟัก
อืม
เยส เยสที่อะไรวะ <laughs>
<laughs>
กูเยสที่อะไรวะแล้วกูวันมิดได้ไง
กูว่ามิดไป
กูยังงงเลย
เดี๋ยวผมจะจะเล่นให้ดูหลายๆเพลงเลย
เวลามันมิดมันไม่มีเสียงเลยยังไม่รู้ตัว
เออใช่ อ้าวกูมิดได้ไงวะ กูมิดตอนไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวกูกูกูว่ากูซีเยอะกว่าพี่อ๋อมนะทำไมคะแนนคะแนนกูต่ำกว่า เฮ้ยเกมแม่งเหลี่ยม
โอเค เดี๋ยวถ้าเอ่ออันต่อไปผมจะขอเลือกเป็น วี เอส Select แล้วกันเดี๋ยวคอยดู นี่เราจะเลือก System Clash มา เดี๋ยวคอยดูเลย นี่
เฮ้ยเยสแบ็กกราว
นี่ ถ้าถ้าถ้าเป็นเพลงนี้ใน Funky Friday แล้วผมบอกเลยเสียงดังมาก นี่ถ้าเป็น Funky Friday นะกูบอกเลยนะไอ้อะ กูแทบจะไม่ค่อยได้ซิกเลยนะ
เอ้าเชี่ยลืมกด
ซาโยนารานาอิตาตา
กูอัดคลิปอยู
อาชีพไอ้สัส
่
ขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยนี่
อัด อัดแล้วอยู่ในห้องนี้ด้วย
เออเปลี่ยนชื่อห้องให้กูที
เปลี่ยนไม่ได้ไม่มียศ
ไอ้เลอเลอไปเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบเปลี่ยนนะ
เลิกเปลี่ยน
แป๊บหนึ่งนะตรงตรงตรงนี้อันนี้ไง
เมื่อไหร่ไปจะจบวะ
โอเคครับแม่จบกันไปสำหรับเพลงทางด้านของตัวเพลงนี้นะโอ้โหแม่งพูดกันตามตรงก็ค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะ <laughs> ทริกกี้เนี่ยในด่านเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มีทางด้านของตัว map ข้างหลังอะไรแบบอลังการหรอกแต่ผมอยากจะให้ดูอันนี้ไว้แป๊บนึงนะทริกกี้อยู่ไหนวะ
มีโน้ตแดงมาวะ
<laughs> เออทริกกี้อยู่ไหนวะ เช็คหาทริกกี้ไม่เจอเจอแล้วแม่งมันใช้ตัวเขียวมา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 โน้ตแดงไม่มีโน้ตแดงไม่มี เดี๋ยวอันนี้จะเล่นเฮลคาวนะ
เอ๊ะ
อ่าเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะมีความแตกต่างอะไรเดี๋ยวคอยดูนะ เห็นอะไรบางอย่างเห็นอะไรบางอย่างวะเลอ
เชี่ยพี่อมตัวสั่น
จอสั่นนะ
จอสั่นด้วยไอ้เหี้ย
ใช่ บอยเฟนเล่นไม่สั่นนะครับ
ตืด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  กูสิบห้าตัวละ
อะไรอ่ะ เออเลอร์คะแนนกันห้าหมื่นเลย
มึงมาเล่นแมทไหมไอ้สัตว์
<laughs> อ่าเล่นแมทเหรออ่าพูดถึงแมทอ่ะได้
เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย
นี่ด่านเปลี่ยนด้วยโธ่
ข้างหลัง Get quality mod เอ๊ะเอ๊ะ quality map
เออ map คุณภาพจริงเนี่ยดูดิมันนั่งไล่ทำแบบไล่ทำแอนิเมชันเฮ้ยธรรมดาที่ไหน
เฮ้ย กูกูจะบอกว่ากดเล่นได้เฮียกูดูแต่ปุ๊บลบห้าสิบ
ฮะ ผมก็บอกอยู่ว่ากดเล่นไม่ได้ ผมว่ามันผมว่ามันแอบผมว่ามันกดง่ายนะจริง
กูลืมปรับโน้ตเป็นดาวสกอร์ชิบหายละ
ใช่อย่าลืมปรับดาวสกอร์ก่อนเล่นนะถ้าเกิดใครไปทันดาวสกอร์
กูไม่ถนัดกูเอ้ยไม่ใช่ไม่ถนัดดิกูเล่นได้ทั้งสอง แต่กูยังไม่รู้เลยอันไหนเล่นดีกว่า
อยู่ที่มุมมองคนว่ะ เออเลอร์สู้เขาเออเลอร์เออเลอร์สู้เขาเออเลอร์เออเลอร์เออเลอร์
กู accurate น้อยความแม่นยำกูน้อย
ได้แค่นี้เองเหรอ เอาหนีเฉย
กูปรับดาวสกอร์แป๊บ
อะไร ไปเป่าเราสกอร์ไปเลยมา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 อันนี้มึงน่าจะชอบ
อะไรวะอย่าบอกแคลเซียมคาร่ากูเชื่อนั้น
เฮ้ยไอ้เชี่ยที่มึงรู้ได้ไงเนี่ย
ก็มันมีเพลงเดียวที่เกี่ยวกับ Undertale
เหรอ
เออ
โอ้อะไรวะ
เอาแล้วทำไมไม่เริ่ม
นี่
อ๋อ
อ่า
มันมีปรับความเร็วไหมวะ
มี
กูว่าทำไมโน้ตมันช้าๆไอ้สัตว์
<laughs> เดี๋ยวไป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 ตัวละครสลับมานะ
ปรับเลย เชี่ยเก็บรายละเอียดดีมาแบบนี้
เออ
แล้วจะสลับกลับในเร็วๆนี้
ใช่ ไม่กลับละ นะ
ในที่สุดคะแนนกูก็เยอะกว่าพี่ออม
ผมบอกเลย มอดคุณภาพ มอดเฉยเกมคุณภาพ
แมป แมปดิ
เออเออนี่ไง
เออ อ้าวแล้วทำไมกูปุ่ม J ค้างสวย
<laughs> นี่ผมบอกแมปสวย
เชี่ยคอมกลางนี่มึงไม่อยู่นะ
เฮ้ยมันมันก็มีมันก็มีปรับสเปคอยู่นะ ตอนเริ่มเกมอะ
แม่งโน้ตแปลก
โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับทางด้านของตัว basically Friday Night Funkin' นะครับผมก็จบไว้ประมาณนี้นะถ้าเกิดใครที่อยากมาหาลองอะไรดูเล่นใหม่ๆก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูได้นะผมบอกเลยผมโคตรแนะนำของดีๆแบบนี้ต้องมาลองเล่นดูก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ที่ใต้ description ให้ละกันนะปกติผมไม่ทิ้งลิงก์แมปให้ด้วยแต่ว่าคลิปนี้ผมจะพิเศษให้ผมจะทิ้งลิงก์ให้ก็ วันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบายครับ